สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่SATAWAT DIY นะครับ วันนี้มีของเล่นมานำเสนอนะครับ นี่ครับผม SUP GAME BOX 400 IN 1 นะครับ เป็นเกมกดสมัยวัยเยาว์นะครับ เมื่อก่อนเราจะได้เล่นก็คือเป็นเครื่องเล่นเกมบอยนะครับ ที่มีราคาค่อนข้างแพงมากนะครับ เกมบอยแอดวานซ์ก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาท เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ไม่มีโอกาสจะได้เล่นเกมแบบนี้นะครับ สมัยก่อนเพราะบ้านไม่มีกระตังซื้อ วันนี้เลยไปเจอเจ้า SUP GAME BOX ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 150 บาทนะครับ ตาม Lazada กับ Shopee ก็ไป search เจอตอนที่มันเซลล์พอดี ก็เลยซื้อมา รวมจัดส่งก็อยู่ประมาณ 200 บาทก็ได้มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกมกดเล็กๆ ที่สามารถเสียบเข้ากับทีวีได้ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือมาให้ว่าทำงานอย่างไรบ้าง ใช้อย่างไรบ้างนะครับ เราไม่อ่านฮะ นี่นะครับ เจ้าตัวเกมก็อุปกรณ์ก็จะมีสายเสียบเข้าทีวีนะครับ เป็นสาย AV นั่นเองนะครับ เสียบตรงนี้ แล้วก็ต่อเข้ากับแจ็คทีวีอันนึง แล้วก็เสียงสีแดงอันนึง อีกเส้นหนึ่งก็เป็นสำหรับไว้ชาร์จนะครับ เมื่อแบตเตอรี่หมด เขาก็จะแถมแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่สำหรับใส่ในเกมนะครับ ด้านหลังนี้ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด test เครื่องกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ หน้าตาของมันก็จะมีให้เลือกเมนูนะครับ คือกล้องเราไม่โฟกัสสักเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราจิ้มสักพักหนึ่งฮะ ให้กล้องโฟกัสแป๊บหนึ่งได้แล้วฮะ เราเลือกเมนูก่อนนะครับ เป็นเมนูภาษาอังกฤษ กดไปปั๊บ เกมก็จะมีให้เราเลือกนะครับ Super Mario เกมในตำนานเลยนะครับ เข้าไปดูก่อนนะครับ นี่ Super Mario เกมในตำนานมี3ตัว อ่านหนึ่งกระโดดกระโดด กระโดดกระโดดดิ ดึบ นี่เราจะรู้ว่าแรกมีเห็ดนะฮะ กระโดดซิ กระโดดกระโดดซิ นี่ นี่อ๋อเลย ตรงนี้เราก็จะมีตัวแถมนะฮะถ้ายุค 90 ก็จะจำความได้ดี และตรงนี้ก็จะมีดอกไม้ไฟนะฮะ นี่ได้ดอกไม้ไฟมาแล้ว แล้วเราก็จะพ่นอย่างเดียวนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย อ้าวชี้หายละ ชี้หายละ ชี้หายละ ยังไม่ชี้หายสักเท่าไหร่อ้าวดาววิ่งหนีกู อ้าว อันนี้เป็นการเล่นทดสอบให้ดูนะครับเปลี่ยนเกมนะฮะ เราจะหาเกมในตำนานมาเล่นให้ดู ออกไปนะฮะ เราจะเลือกเฉพาะเกมในตำนานมาเล่นให้ชม แค่2เกมนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูอีก ทีหนึ่งนะฮะยามว่างๆเราจะมาเลือกเกมมันๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน วันนี้เรามา รีวิวเฉยๆนี่เกมในตำนานอีกเกมหนึ่งนะฮะ รถถัง ถ้าได้ยินเสียงแล้วก็จะชินหูมาก เกมนี้ก็จะให้เราป้องกันฐานทัพของเรานะฮะ อย่าให้ใครมาทำลายฐานเราได้ นี่อย่าให้ใครมาทำลายฐานเราได้ ถือว่าเป็นเกมรถถังเหมือนกัน สมัยวัยเยาว์ที่เราได้ เล่นกันนะฮะ ต่อไปเปลี่ยนเกม อีกเกมหนึ่งเราก็เป็นเกมที่จะน่านำเสนอมาก ที่เราชอบเล่นมากเลย มันก็คือเกมรถแข่งนะฮะ รถแข่ง มอเตอร์คอร์ส มันเป็นเกมรถแข่งมอเตอร์คอร์สสมัย เด็กที่ได้เล่นกัน นี่เกมนี้ชอบเล่นมาก เกมนี้ชอบเล่นมากเลยนะครับตอนเด็กๆ ก็ถือว่าเป็นเครื่องเล่นเกมที่คุ้มค่ามาก ตัวนี้ซื้อมา ก็แสนจะถูก ใช้ไว้ยามแก้เหงาได้นะครับ หรือเซ็งๆเครียดๆรออะไรนานๆก็จับเกมตัวนี้มาเล่น แก้เซ็งไปก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ เติมเต็มย้อนวัยในวัยเด็กนะฮะ ก็ซื้อมาเก็บสะสมไว้เล่นกันได้นะครับ เอา จบแล้วนะครับ ได้ที่2นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปจัดซื้อได้นะครับที่ Lazada Shopee ตอนลดราคาก็ถูกมากเลย คุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะครับ นี้ผมสวัสดีวายขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ